ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้จะมีบริการดีๆมาแนะนำค่ะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มไลค์โพสต์เปิดการมองเห็นของโพสต์ได้ดีมากๆเลย เว็บไซต์เข้าสู่เว็บไซต์ง่ายๆค่ะก็คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริการนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการได้กันตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการสมัครเข้าใช้งานนะคะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลย ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ และกดติ๊กตรงนี้กันได้เลยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อเมลกันได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันด้านในได้เลย ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแพลตฟอร์มและหมวดหมู่บริการอยู่นะคะ ก็สามารถเลือกดูบริการกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ กดไปที่ Facebook กันก่อน ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มไลค์นะคะ ตัวเพิ่มไลค์นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นรวดเร็วที่สุดตอนนี้ละกัน ในส่วนบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ ขอเลือกเป็น 1253 นะคะ 1,000 ไลค์ในราคา 40 กว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์นะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ กดกลับไปที่เวลากันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 4 คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ในปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 30 ใส่กลับไป 100 เลยค่ะ ในราคา 4 บาทเองนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ที่ออเดอร์ที่ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวสแกน QR Code ได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยค่ะ True Money Wallet และคริปโตนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันค่ะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น และอื่นๆนะคะ เลือกหมวดหมู่กันได้เลยค่ะ และนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เลขออเดอร์ที่มาจากหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ส่งรูปได้ด้วยส่งตัวกันไปได้เลย และรวดเร็วที่สุดเลยก็ add ไลน์ตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยค่ะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดก็เติมยอดเงินที่เกิน 500 แล้วนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์ได้ฟรีๆเลยนะคะ ได้หลายร้อยเรื่องเลยค่ะตรงนี้ ยอดการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในบริการนะคะ ไปดูบริการกัน บริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้เลย ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM Social กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ